ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัย หลังต่ายชุติมา เลิก-ฟ้องหย่าพิธา งานนี้ทัวร์ลงรัวๆ เตียงหักแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ยังอยู่ ระหว่างต่ายชุติมาและทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เราจะเห็นโมเมนต์พ่อแม่ลูกอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล ต่างเป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกเรื่องและซัพพอร์ตกันมาตลอด ด้วยความยังไม่ห่างกัน ยังเห็นโมเมนต์อยู่ด้วยกันบ่อยๆ ทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่า ขอตั้งคำถามได้ไหม คือสงสัย เขาเลิกกับคุณพิธาไปแล้ว ทำไมยังวนเวียนในชีวิตเขาอีก คือตอนฟ้องร้องขึ้นศาลเป็นเรื่องใหญ่ พอผู้ชายลงเล่นการเมืองก็กลับมาคอยโปรโมทช่วย ทัวร์อย่าลงเรานะคะ สงสัยเฉยๆ ไม่ได้มีเจตนาจะแขวะ ท่ามกลางชาวเน็ตอีกหลายคนคอมเมนต์บอกว่า เพราะความเป็นแม่ของน้องพี่พิมพ์ บางคนบอกว่าเรื่องมันนานมาแล้ว คุณพิธาก็บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ยังเป็นแม่และพ่อของน้องพี่พิมพ์นะคะ คอยซัพพอร์ตกันคงไม่แปลกมั้งคะ และบางคนก็บอกว่า แต่ถ้าคุณสังเกตมานานมากกว่านี้ และดูให้มากกว่านี้ คุณจะรู้ค่ะว่า คุณต่ายอยู่ข้างคุณทิมมานานแล้ว คอยคอมเมนต์ใน IG คุณทิม รูปคู่พี่พิมพ์อยู่บ่อยๆ เขาไม่ได้เพิ่งอยากจะกลับมามีแสงค่ะ แต่เพียงแค่พวกคุณเพิ่งรู้จักเขา และเพิ่งเห็นว่าเขาออกมาแบบนี้ ทั้งที่เขาอยู่ข้างคอยส่งเสริมกันมานานมากแล้ว ไม่เชื่อก็ลองไปหาดูนะคะ เขาคอยกดไลค์คอยคอมเมนต์อยู่ พวกที่อยากจะแซะเขาว่ามาหาแสงอะไรตอนนี้ ซึ่งคุณเพิ่งจะเห็นเขาทำ เพียงเพราะคนอื่นหยิบออกมาพูด ทั้งที่ไม่ได้ตามมานานว่าเขาทำอะไร เขาเคลียร์กันและดีกันนานแล้ว พวกคุณไม่รู้เลย แต่สมองเพียงแค่อยากจะแซะเขาแค่นั้นเอง เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ